นี่แหละ
เริ่มเลย
นี่แหละนี่แหละอ่ะ
ไอ้ ยังไงกับคอมเมนต์นั้น
รักนะครับ
อะไรนะครับ
รักนะครับ
เรียกว่าเราเผื่อแผ่ความรักให้กับทุกคน
นี่แหละ
ไม่ได้บอกแค่เขาคนเดียวบอกก็เพื่อนๆก็บอกเหมือนกันพ่อแม่ก็บอก
อ๋อแต่ไม่เห็นคอมเมนต์เพื่อนเลยไปคอมเมนต์เขา
คอมเมนต์ใหม่ก็คอมเมนต์เหมือนกันนี่บอกรักดาวิบ่อยจะตาย
หรอ เออ
ไหนเลื่อนดูดิ
ยังไงนะยังไงนะอ่ะ
สองเลยเหรอ
เออ
เป็นไงกับคำอวยพรของเขา
คำอวยพรน่ารักน่ารักครับซึ้งซึ้ง
ซึ้งไหมฮะ อืม คือปกติเขาเป็นแนวโรแมนติกอยู่แล้ว
อันนี้นานๆทีนะนานๆทีจะเป็นอย่างนี้ทีใช่
เอาเหรอ ปกติเขาไม่ค่อยหวาน
ถือว่าเป็นเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
อ่ะแล้วปกติเขาเป็นยังไงอ่ะ
เออ
ๆก็ก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนค่อนข้างจะ นิ่งๆหน่อย
เออ
กักๆอะไรเงี้ยครับผม
อืมแล้วของขวัญที่เขาส่งไปที่บ้านถูกใจไหม
เออ
ก็ก็ถูกใจ
เออได้
ก็ได้ใช้แล้ว
ได้เป็นไรพี่มิว
เฮ้ยให้ spoil เลยเหรอไม่มีใครรู้เลยอ่ะ
สบายเลยอยากรู้
ก็เหมือนประมาณว่าคือเขาเขารู้ว่าเราชอบดูพวกหนังซีรีส์ครับ
ฮะ
เขาก็เลยจัดเซต home theater มาให้
หรอ
จริงเหรอ
ก็ดูก็ดูเพลินดีเหมือนดูในโรงหนังเลย
เออ
home theater ให้มาติดตั้งที่บ้านเราเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็เหมือนเราก็ช่วยกันเองนั่นแหละ
แล้ว
อ๋อ
ต่อกันเอง ไม่ก็เป็นห้องเดิมนี่แหละครับผม
อ๋อ
คือตุลก็คือมาติดตั้งให้เองเลย
เออ
เขาเขาติดตั้งไหมมิวมิวติดตั้ง
ผมผมผมติดตั้งผมติดตั้ง
เออ
ก็นึกว่าแบบมาติดตั้งเลย
ผมมานั่งแกะ
ยังไงแล้วแล้วพอติดตั้งเสร็จแล้วเขามาดูกับเรามามัน surround มะ
ก็ surround surround
เออ
ชอปเปอร์เห่าเลย ได้ลองยังได้ลองดูอย่าง ได้ลองได้ลองดูแล้วครับผมก็ดูไปหลายเรื่องแหละเพลินๆ
เออ มี มีรีวิวเลยบอกเขาว่าเออดีมากอะไรเงี้ยถูกอกถูกใจยังไงอะไรเงี้ยพี่มิว
ก็บอกส่วนตัวไปเรียบร้อยแล้ว
เออบอกไปว่า
ชอบชอบ
ชอบ
หมายถึงชอบชอบ
ชอบเขาหรือชอบ home theater
home theater หรือว่า
ชอบของขวัญ
อ่านี่แหละนี่แหละ เออ
ก็ก็แอบได้ดูเหมือนกันครับเหมือนเหมือนก็ได้ส่องทวิตเตอร์แล้วแบบแฟนๆก็แบบโพสต์มาให้ดูว่าเนี่ยจะตัดออกมาเป็นยังไงบ้าง
เออ เออเออ
ก็ก็น่ารักดี
อ๋อแสดงว่าวันนั้นที่เขามาออกงานแล้วให้สัมภาษณ์คือไม่ได้ไม่ได้บอกเราก่อนว่าจะพูดนะหรืออะไรอย่างนี้
คือเหมือนเหมือนเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีงานนะแล้วก็ต้องมีต้องมีสัมภาษณ์
เออ
มือไปหน่อย
เออ
แต่ก็ยังไม่ได้แบบไม่ได้เข้าไปดูยาวๆว่าเป็นยังไงบ้าง
อึ้งไหมอึ้งอึ้งกับคำสัมภาษณ์ไหมเออ
แต่แต่เขาตอบน่ารักนะ
น่ารักดีนะ
ใช่เพราะเขามีอันหนึงที่คนว่ากำลังศึกษา
เออ การศึกษาการอย่างเงี้
พี่มิวรู้สึกไงกับคำนี้คำกำลังศึกษา
ย
ก็เหมาะกับชื่อผมดี
ทำไมอ่ะ
ผมชื่อสุภสิทธิ์ครับผม
อ่า
พระตั้งให้แบบว่าควบคู่กับการเรียน
แล้ว อ๋อ
เราก็ต้องเรียนรู้ศึกษากันไป
เออ
ในทุกๆเรื่อง
<laughs>
โยงไปไหนเนี่ย
จบปริญญาโท
งงมากแกดแพดเอาซะงงเลย
เออถ้าถ้าเขาถ้าเขาบอกว่ากำลังศึกษากันอยู่เราแล้วถ้าถามว่าเรากับมิว
เออกับ
กับพี่ตุล
มิวกับตุลยังไง
เออยังไง
ก็ก็ตามที่เขาบอกแหละก็ศึกษากันไปเรื่อยๆ
เออ
เออ
ไม่ว่าในจะในฐานะอะไรก็ตาม
นี
เออ่
เริ่มตะกุกตะกักแล้ว
แต่พอเห็นเขาให้สัมภาษณ์เราเราเราโล่งไหมพี่มิวว่ามันหมายความว่ามันก็เหมือนแบบอ่ะก็ต่างฝ่ายต่างแล้วออกมาพูดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
สบายใจแล้วกันครับ
อืม
เรียกว่าโล่งแหละก็สบายใจครับผมที่
เออ
ก็เหมือนเขาก็พูดในมุมเขาเราก็พูดในมุมเราแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไปในทิศทางเดียวกัน
แต่หลายคนมองว่ามันเหนือความคาดหมายเพราะปกติตุลไม่ค่อยพูดและแสดงออก
เออ อืม
ใช่ไหมผมก็เหนือความคาดหมายเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงเหรอ
<laughs> เซอร์ไพรส์เหมือนกันเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เออ
ไม่ได้ดูเลยครับมามามาตามดูทีหลังเขาเนี่ยแหละเป็นคนบอกให้ตามดู
เออ
เออ
เนี่ยว่าสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง
เออ
ยิ้มมายิ้มมาเรายิ้มมา
บิดไหมนั่งดูไปแล้วบิดเขินเออ
ก็ต้อง ก็น่ารักดีครับน่ารักดี
อ่าแล้วจะมีโอกาสร่วมงานกันไหมคะแบบว่า
เออ
เออเรางานคู่กันไหม
ออกงานคู
อื่ม
อะไรเงี้ยไหนๆก็พูดละ
ก็มีมีมีโอกาสครับผมก็มีหลายๆแบบหลายๆงานติดต่อมาเหมือนกันแต่ก็อยู่ในช่วงคุยอยู่ว่าเอ๊ะเราควรจะรับหรือไม่รับอะไรยังไงดีเรื่องคิวด้วยครับ
ฮะ อ๋อ
อ๋อ
จริงๆมันมองภาพออกไหมว่าจะ
ดูต้องดูรูปแบบงานไหมว่าเป็นงานแบบไหนหรือว่าอะไรยังไง
ก็เอาก็เอาจริงถ้าถ้าเป็นงานที่เหมือนเหมาะสมกับเราแล้วกันก็รู้สึกว่าก็เหมาะที่จะรับ
เรา
เออ
จริงๆเขินไหมขนาดเราออกคนเดียวเรายังเขินเลยถ้าออกคู่เขาเราไม่เขินกว่านี้หรอ
ให้เรียกว่า
นั่นไง
มันเป็นมันก็เป็นเพื่อนกันไม่เห็นต้องเขินเลย
อ้าวเราเรา
เออเอ้ยเหรอ ศึกษาดูใจแสดงว่ามันไม่ใช่เพื่อนแล้วมันมากกว่า friend zone แล้วนะ
เป็นเป็นพี่น้องและเพื่อนที่ศึกษาดูใจกัน
อ๋อ
อ๋อ ให้ให้เรียกว่าคู่อะไรคะ
ใจกันจะดูใจยังไงครับ
แฮชแท็กยาวจังเลย
เออ
ให้เรียกว่าคู่จิ้นคู่เพื่อนคู่ซีหรือคู่อะไรดีคะ
กัลยาณมิตรคู่เพื่อน
เป็นคู่กัลยาณมิตรที่ดีแล้วกัน
หรอ
หรือว่าคู่กันแล้ว
ก็ไม่แคล้วกันหรอก
เมื่อคู่
เออ
มันแน่นอน มันแน่นอน
<laughs>
อย่างอย่างมิวเองประทับใจอะไรในตัวเขาอย่างเขาบอกว่าเขาประทับใจในตัวเราที่แบบเราแบบเป็นผู้ใหญ่กว่าอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ๋อครับก็ผมมาชอบชอบความ
เออ
positive ของเขาครับชอบความแบบเหมือนอยู่ด้วยแล้วเหมือน
ค่ะ
energy ดีเวลาไปไหนอยากไปเที่ยวด้วยกันก็สนุกมากๆเลย
อืม อืมที่เราเขาเหมือนแบบคนคิดบวกอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่มิว
ใช่คือคือเขาเป็นคนที่เหมือนแสดงออกแล้วก็ความคิดต่างๆด้วยเนี่ยมันเป็นแนวบวกหมดเลย
เออ
เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้เหมือนมีเหมือนมีพลังบวกจากเขามาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
พลังบวก อืม เราก็เลยตกหลุมรักเขาไปเลย
อุ๊ย
เพื่อนเพื่อนตกหลุมรักเหรอ
รู้สึกว่า อยู่ด้วยแล้วมีความสุข
อ่าคุยกันทำไมเนี่ยกำลังเคลิ้มเลย
เหมือนเป็นกำลังใจให้กันละกันเนาะ
เพราะ
ครับผม
เออ
อ่ะอีกอย่างหนึ่งหลายคนก็โฟกัสรูปที่เขาอวยพร
ก็ใน
ฮะ
เขาถามว่าคู่เพื่อนคู่นี้ไม่มีเสื้อใส่กันเลยเหรอ
ทำไมเน้นเน้นถ่ายเปลือย
อุ๊ย
เปลือย
ไม่ใช่เปลือยข้างบนเปลือยข้างบน
มันอยู่ทะเล
เออเหมาะสมเหมาะสม
ก็เป็นก็เป็นเป็นชุดที่เหมาะกับชายหาด
อ๋อ
อ่าไปทะเลก็ต้องแต่งแบบ summer หน่อย
เออแสดงว่าซัมเมอร์นี้ก็ไปด้วยกันแน่นอน
เออ
ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเหมือนช่วงช่วงเดือนหน้าก็จะมีบินหลายประเทศเหมือนกันครับ
แสดงว่าภาพภาพเซตจริงๆเราก็มีคู่กันมาตลอดแต่ว่าแบบทยอยลงยังมีสต็อกอยู่ไหมพี่มิว
ก็มีเยอะเหมือนกันนะแค่ลงบ้างไม่ลงบ้างอะไรครับ
เออ เออเก็บไว้ดูกันเองบ้าง
ดูบ้าง
เออ
อะไรนะครับ
เวลาจะลงรูปสกรีนเยอะ
ต้องส่งให้เขาดูไหมว่ารูปนี้
เซ็กซี่ไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ก็พยายามครับบางทีเขาก็ชอบบอกว่าเนี่ยไม่ยอมส่งมาให้ดูเลยเวลาลงรูปอะไร
อืม อ๋อ
เออแต่พอลงทีมันก็รอดทั้งคู่นะหมายถึงว่าซิกแพคมันก็ได้ทั้งคู่นะ
อืม มันก็เหมาะสมกันอยู่
เรามีแอปพลิเคชันช่วยครับ
มันมัน
ใช้แอปด้วยเหรอพี่มิวใช้แอปเหรอ
ก็ต้องบ้างนิดนึง
มันห่วงในกันและกันบ้างไหมแบบคือมันโชว์เยอะไปแล้วนะอะไรเงี้ย
เออ เออ
เอาจริงๆก็ไม่ค่อยครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบบเหมือนเรื่องร่างกายก็เป็นสิทธิของแต่ละคนแล้วกันก็แล้วก็แล้วแต่
สิทธิอืม อุ้ยผมโบราณนะเนี่ย
ชอบแบบไหน
เออ
วันเกิดไปกินข้าว
เออวันเกิดไปกินข้าวนี่ยังไง แหล่งข่าวเขาก็ซิปมาเลยว่าเออวันเกิดไปกินข้าวด้วยกัน
ก็มีมีไปกินก่อนครับผมเพราะว่าวันเกิดเนี่ยไปมิลาน
อ่า
fashion week ก็เลยไม่ได้อยู่ที่ไทยวันเกิด
อ๋อ มีของขวัญให้แล้วเนาะ
ใช่เรียบร้อยเลย
เออมีอวยพรยังไงอวยพรก็คือที่เขาโพสต์เลยหรือว่า
ที่โพสต์แหละก็ส่วนใหญ่ก็จะเรื่องแบบเรื่องงานเรื่องความสำเร็จอะไรพวกนี้ครับ
เออ มีความเป็นห่วงอะไรกันบ้างไหมระหว่างกันพี่มิวที่แบบว่าตั้งแต่ รู้จักกันอะไรเงี้ยเป็นห่วงอะไรเรื่องสุขภาพหรือเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ครับเขาก็อย่างของเขาก็เริ่ม ขึ้นสามสิบแล้วก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพเหมือนกัน
อืม เออ
ก็อยากให้ดูแลตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยบางบางทีหมอนัดบางทีเขาก็แบบทำงานหนักเกินแล้วไม่ค่อยไปหาหมอ
เออ มีปรึกษากันบ้างไหมเพราะเห็นเหมือนตุลก็จะทำธุรกิจทำอะไรใดๆเออ
ก็คุยกันทุกเรื่องเลยครับผม ว่าแบบต้องยังไงบ้าง <laughs> ใครพูด
เออ
<laughs> ก็แบบ
สาวเอฟเฟกต์
ทำอะไรยังไงบ้าง
เออ
แล้วเพราะอย่างผมก็จบทางวิศวะมาเหมือนกัน
อ๋อ
ก็แบบเรื่องธุรกิจก็เลยแบบให้คำปรึกษาเขาได้
เออก็เป็น partner ในชีวิตจริงแล้วก็ partner คำปรึกษา
ในการทำงาน
อ่า
แต่แปลกนะเพราะกลับเพราะกลับมาอยู่ไทยเราบินตลอดเลยเนอะ
เออ
เออแปลกเหมือนกัน
เออ
ใช่ส่วนไปไปงานต่างประเทศเยอะครับทั้งอย่างช่วงมีนาเมษาก็ไปต่างประเทศเยอะเหมือนกัน
เออ
แต่ก็ไปด้วยกันไหมเขาตามไปด้วยไหม
คือก็ไปคนเดียวเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอ
พอเขาไม่ได้ไปด้วยแล้วมันรู้สึกยังไง
เออคิดถึงไหมฮะ
ก็ เราก็มีวิดีโอคอลไง
อ่า ก็หายคิดถึง เออ
ถ้าเน็ตไม่ได้ก็ก็ถึง
ต่อ ไวไฟ
ต่อไป
เออ
โรงแรมแล้วไง
นี่แหละคนจริง
แต่ไม่ได้พูดเรื่องงานเลยเนี่ย
รักระยะไกลไม่มีผลเนาะพี่มิวเนาะ
สุดท้ายแล้วคือ
วิดีโอคอลวิดีโอ
สุดท้ายแล้ว MewSuppasit ไม่ตายใหม่
เออ เออนี่แหละ
โอเคขอบคุณ
สุดท้ายสุดท้ายอยาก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 ยินจากปากพี่มิวอ่ะ
ว่าว่า
รักรักนะครับพูดยังไงฮะ
รักนะครับ
อ่านี่แหละได้ไฮไลท์แล้ว
รักใคร
รักทุกคนเลยครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ฝากผลงานอ่ะตอนนี้มี on air ครับผมมนต์รักลูกทุ่ง
ละครบนรุ่งเป็นไงบ้างลูก
ครับผมก็มาถึงครึ่งเรื่องแล้ว
อ่า
ก็แฟนๆก็ให้การตอบรับดีมากเลยครับผมก็ฝากติดตามอีกเรื่องเครื่องครึ่งหลัง
จะมีแฟนมีต
อีกแล้วเหรอ
ที่เหลือด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับแล้วตอนนี้ก็ถ่ายละครอยู่
จ้ะ
ก็ฝากติดตามด้วยครับผม
อ่า
Welcome to Star Society.